OVERDRIVE DRUM FACT 5 The Drum Battle Special งานประกวดการตีกลองแห่งประเทศไทยครั้งที่ 5
สวัสดีครับ ผมชื่อเพลงไทยนะครับจียศชัยสุภาพ อายุ 12 ปีครับ จูเนียร์เบอร์1ครับ เมื่อก่อนผมจะชอบทำท่า เอาตะเกียบมาตี เอานู่นอันนี้มาตีครับ พ่อเลยซื้อกลองชุดแรกเป็นกลองกระป๋องเนี่ยนะครับ ตีเล่นอยู่ที่บ้าน Progressive Rock ครับ มี ไมค์พอตนอยครับ ก็โทมัสฟิชชิ่งครับ น่าจะ feeling ครับ แล้วก็ท่าทาง แล้วก็การตีหนวกหูกว่าชาวบ้านคนอื่นครับ <laughs> ตีเสียงดัง รู้สึกดีใจมากครับ รู้สึกตื้นตันใจครับ เกินร้อยครับ ไม่กลัวเลยครับ เจอกันครับ ไอ้น้อง โดนัทยังมีรูแต่ถ้าไอเลิฟยูนะให้เธอ เชิญชวนทุกคนมา ดูการแข่งขัน OVERDRIVE DRUM FACT ครั้งที่ 5 นะครับ แล้วอย่ามาลืมเชียร์เบอร์1ด้วยนะครับ เจอกันครับทุกคน
Sing Corporation Siam Paragon Prart Music Global ภูมิใจนำเสนอ OVERDRIVE DRUM FACT 5 ช่วยค้นหาสุดยอดมือกลองคนต่อไปเพียงหนึ่งเดียว ปีนี้ The Drum Battle with Special Guest Drummer ผู้เข้ารอบชิงชนะเลิศ จะได้ตีกลองกับ Special Guest ที่คุณไม่รู้มาก่อน รอบชิงชนะเลิศ วันเสาร์ที่ 24 มิถุนายน 2566 Parc Paragon Siam Paragon สอบถามรายละเอียด OVD PRART Music Global 02 203 0423 081 234 5207 Line @ovdcoin สนับสนุนโดย สุดยอดมือกลองแห่งประเทศไทยคนต่อไป อาจเป็นคุณ OVERDRIVE DRUM FACT 5